สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกรวยดอกไม้ไหว้ครูกันนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ทำสำเร็จ นะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกรวยดอกไม้นะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแม็กกับลูกแม็กนะคะ เบอร์ 10 หรือใครจะใช้เบอร์ 35 ก็ได้ แต่ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ลวดนะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับ ร้อยดอกรักนะคะ ถ้าไม่มีดอกรักก็ไม่ต้องใช้นะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็ธูปเทียนนะคะสำหรับ ทำกรวยไหว้ครูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบใบตองนะคะ เรียกว่า กลีบสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้ จะมาทำส่วนนี้ก่อนนะคะ ให้เราเตรียมใบตองนะคะ ขนาดกว้าง 2 นิ้วนะคะ ยาว 5 นิ้วนะคะ จากนั้นเราพับ กึ่งกลางก่อนก็ได้นะคะ พับ มุมป้าน ทบลงนะคะ 1 ทบ 2 ทบ นะคะ จากนั้นใช้แม็กนะคะ ลักษณะนี้นะคะ พับกึ่งกลาง จากนั้น พับมุมป้าน 1 ทบ ทบแรกนะคะ ทบที่ 2 ทบแรกนะคะ ทบที่2อันนี้ทบแรก แล้วก็ทบที่ 2 นะคะ แม็ก นะคะ และตัดปลายให้เรียบร้อยนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด 6 กลีบนะคะ ทำแบบนี้ ให้ได้ 6 อันนะคะ นี่นะคะ เราตัดใบตอง ขนาด 6 นิ้วนะคะ ความกว้าง 6 นิ้ว ความยาวตามใบตองได้เลย 3 ชิ้นนะคะ จากนั้นเรามาดูวิธีการพับกรวยนะคะ เอาด้านนวลเข้าหาตัวเองนะคะ ไว้ด้านบน แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ 3 ครั้งนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ จากนั้นเอาแผ่น ด้านนี้นะคะ ซ้ายมือ สอดไว้ด้านใน ให้เกิดลักษณะแบบนี้นะคะ และแม็กค่ะ นี่คือเสร็จ 1 ชิ้นนะคะ ทำให้ครบ 3 ชิ้นนะคะ เมื่อได้ 3 ชิ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาประกอบเป็นกรวยนะคะ เอา 3 ชิ้นมานะคะ วางซ้อนนะคะ แม็กด้วยแม็ก นะคะ เรียงให้ชิดติดกัน แม็กให้ชิดติดกันนะคะ แล้วก็อันที่3ดูปลายให้เท่ากันนะคะ ด้านบน แล้วก็แม็กค่ะ ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นแม็กด้านล่างนิดนึง เอามาชนกันนะคะ แล้วก็แม็กติดกัน จากนั้นนะคะตัด จะได้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ขาดไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีกลีบติด เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็นำกลีบที่เราพับไว้ มาติดได้เลยนะคะ ติดตามมุมก่อน อนุญาตใส่แม็กนะคะ ติดตามมุมให้ครบ3มุมก่อนนะคะ เวลาติดนะคะ เราต้องเอาที่เป็นตรงกลางออก นะคะครบ3มุมแล้วนะคะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นกรวยเล็กๆ เพื่อมาหุ้มปลายนะคะ ตัดใบตองนะคะ ม้วนกรวย แล้วก็ลองใส่ดูนะคะ ว่าเข้าได้หรือไม่ แล้วก็แม็ก ตัด แล้วก็ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ติดด้วย เข็มหมุดนะคะ ตะปูหมุด จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้กันปิดรอยแม็ก ด้วยการเอา เส้นใบตองนะคะประมาณ1 เซน มาติด จริงๆเราจะถักตะขาบก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะ เสียช้าไปนะคะ ก็ปิดรอบเลย นี่นะคะเราก็จะได้เป็นกรวยใส่ดอกไม้ไหว้ครูนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ดอกไม้ตามที่เรามีได้เลยนะคะ ใส่ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ และแพ็คดอกเข็ม ดอกมะเขือนะคะหรือดอกไม้ที่เรามีที่บ้านก็ได้ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ กรวย ดอกใส่ดอกไม้ไหว้ครูนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานสำเร็จแล้วนะคะที่ เราได้ฝึกทำกันนะคะ เราก็ทาน้ำมันนะคะน้ำมันมะกอก นะคะเพื่อความเงามัน ค่ะจะได้ลักษณะแบบนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ลองเอาไปทำตามนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีดอกไม้สวยๆไหว้ครูกันนะคะสวัสดีค่ะ